มีทาบาโก้ด้วยอ่ะ โอ้ <laughs> เฮ้ยใช่เลย <laughs> เฮ้ยผมจำชื่อพระเอกไม่ได้แล้ววะอะไรนานาสักอย่างเนี่ยไม่ได้ดูนานมากนี่ <laughs> Reborn เนี่ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาสและก็รายการ น้องเอาอะไรมาให้พี่ โอเคมันก็เป็นรายการเก็บตกจากวันเสาร์เมาท์มีมนะครับซึ่งเป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกันนั่นเองอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงปะน้องอาตูนบอกแล้วไงว่าอย่ามาแตะ
Hello, miss. Are you single?
I'm married. I'm married.
Where's your ring?
Don't touch me.
Ah, come on. One coffee.
Leave me alone!
<laughs> เดี๋ยว เรดาร์ผมพังแล้วเหรอวะเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งก่อน
Hello, miss. Are you single?
I'm married. I'm married.
Where's your ring?
Don't touch me.
Ah, come on. One coffee.
Leave me alone!
โอเคผมว่าคอนเทนต์แหละแต่ เรดาร์กูพัง ไม่ใช่ว่าเพราะแค่หน้าตาเนี่ยเพราะ อย่าว่าผมเลยนะทุกวันนี้หน้าตาผู้หญิงกับผู้ชายมันคล้ายกันมาก เสียง แม่ดูด็อกเตอร์สโตนมาเยอะนะครับติดริวซุยแล้วเนี่ยน้องดีมาทันไหมหนอ ผมอ่านไม่ออกไม่ใช่ภาษาอังกฤษ โอเคโทรศัพท์ตก ผมว่าล่วง โอเค อะ เพื่ออะไรวะ ถ้าให้ผมเดาซับนะประมาณว่า โทรศัพท์กำลังจะตกแล้วช่วยหน่อยสิช่วยแล้ว คราวนี้ยังไงก็ไม่ตกนะครับ เพื่ออะไรเนี่ย แต่ละคน อินสตาแกรมได้อยู่มั้ง อืม โอเคถึงผมจะไม่ get ก็เถอะแต่เชื่อไหมเดี๋ยวมีคน get มาคอมเมนต์ ขี้มูกติดจมูกกูหรือเปล่าเนี่ย โอเคไม่มีอร่อย อย่าบอกบ้านเรานะ <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่บ้านเราชัวร์ ผมว่าคอนเทนต์แหละ น่าจะนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ ผมว่าก็เกินไปมันจะแยกผักกับทิชชู่ไม่ออกเลยไงวะน้องเคียวโกจังขอออกค่ะพี่ที่ชอบเอาล้อรถ F16 เรืองแสง มันมีรถ F16 ด้วยเหรอวะ เอาล้อ F16 เครื่องบินเหรอหรือว่ารถ มีทาบาโก้ด้วยอะ เอา <laughs> เฮ้ยใช่ใช่เลย <laughs> เฮ้ยผมจำชื่อพระเอกไม่ได้นะวะอะไรนานาสักอย่างเนี่ยไม่ได้ดูนานมากนี่ <laughs> Reborn เนี่ย แบบนี้เลยโอ้โหได้ปกเลยเนี่ยเดี๋ยว เราต้อง กูไปทำตอนตัดต่อก็ได้นี่หว่าขอออกรอบเก็บตกหน่อยครับพี่ ซีซี วัสวัสอ่าฮะแองกี้พิกาจู โอเคสมควรอยู่วันพุธจริงๆด้วย ใช้ได้น้องอิทธิฤทธิ์ผู้ชายกำลังดูแผนที่กลางเกม
Guys, may udto guys. Hi, hi sa mga akong vlog guys. Hi. Ano ba? Hi ba? Hi. Hi.
แล้วก็ตูม
Hi. Ah.
ถ้า multiplayer ก็จะเป็นนะครับแต่ส่วนใหญ่ single player ไม่ค่อยเป็น น้องป๊อปอายไม่มีแคปชั่น
Kuntilanak.
ยังไงอะ
Kuntilanak.
อ๋อ มันเป็นแอปกล้องวงจรปิดนะครับที่ทำให้เราส่งเสียงได้ ส่งเสียงมาจากกล้องอ่ะแล้วอันนี้ก็ ใส่ ก็คิดว่าผีหลอกนั่นแหละส่งรอบเก็บตกครับพี่ zhevass โนคราวแมน คนมีเวลน่าจะเข้าจะคนมีเวลอีกแล้ว มันจริงเหรอวะ ใช่เหรอ หรือเปล่าวะ ขนาดผมคิดว่าผมมีเวลพอสมควรแล้วนะ ผมยังไม่รู้เลยว่าประเทศไหนมันใหญ่เท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้ว่าพี่จะขำไหมแต่หนูขำไปอยู่วันพีช วันพีชอีกแล้วเหรอ โอเคผมเข้าใจเรื่องกลัวเข็มอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมว่าปากผมแตกอยู่ ผมตีรันฟันแทงมาเยอะนะครับ ผมไม่เคยกลัว ไม้หน้าสามไม่เคยกลัวเลยก็ไปตีกันเยอะตีกันบ่อยสมัยวัยรุ่นอ่ะแต่ ผมกลัวเข็ม แล้วทุกวันนี้ไอ้ที่เห็นปากแตกเนี่ยไม่ได้ไปตีกันนะครับ ลูกผมทำ <laughs> ปากแม่งแตกแทบจะทุกวันเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นอีกสักอัน Master CX ครั้งที่87ครับ เอา ทำไมต้องชื่อจริงด้วยอะ เด็กไม่พูดโกหกจริงๆ
เนี่ยหนูอ่านนะสออัวยอ อ่านมาสิสออัวยอ อ่านสิอ่านว่าไหนดูหน้าดูหน้าย่าดิอ่านว่าอะไร
อ่าฮะ
โอ้
โอเค น้อง ลูกเขาให้อ่านหนังสือไม่ได้บอกความรู้สึกเพราะฉะนั้นอีกสักอัน ส่งครั้งที่ชีหมูเด้งเอาล้อรถบรรทุกใส่หู ก็รู้อยู่แหละว่าหมูเด้งมันดังแหม
New
โอเค
New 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 generation of iPhone. New new new.
โอเค อันนี้เป็นเรื่องของ comedian คนหนึ่งนะครับซึ่งอายุน่าจะรุ่นปู่ผมอะ รุ่นพ่อพอแล้วมั้ง เกือบปู่แล้วกัน เขาบอกเขาก็ปวดหัวนะครับเพราะว่า มันเยอะมากเขาใช้ซีรีส์7อยู่แล้วตอนนี้มีเท่าไหร่อ่ะ15อะไรแบบนี้แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แบบว่า เขาอายุขนาดนี้แล้วเขายังเป็น comedian ได้เนี่ย น่าสนใจไหม อ้างอิงไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตะลุงผู้กล้าอีกเรื่องหนึ่งคืออายุเกิน30แล้วแต่ไปเป็นผู้กล้า กูออกทะเลแล้ว พอ เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจเฉยๆก็ได้ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วอีกสักอัน โอเคผมไม่น่าอีกสักอันเลยนะครับ บายสวัสดีครับใหญ่